จ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทั้งช่องเกตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้เดินทางมาหาปู่องค์ดำเด้อพี่น้องเด้ออยู่บึงเกลือค่ะ ปู่องค์ดำคือมีเข่าหลายแต่พี่น้องเด้อเบิ่งแน่พูนเข่าเต็มอยู่พุ่นน่ะแล้วเบิ่งพี่น้อง อุบาทอุพโลคักแน่กระดอกกระเดี้ย พุ่นน่ะทางพุ่นว่าเขาเจ้าหมานอยู่ว่าซั่นเขาเจ้าว่าหมานอยู่ เอา บัดที่นี้เฮามาถามเบิ่งเจ้เล่าเจ้เจ้าสิไปไหว้ปู่บ่เจ้ ไหว้ปู่จุดตัวเลขนำบ่จ้า
เดี๋ยวอยู่จ้า
โอ้จุดอยู่มื้อวานนี่เพิ่นหมานอยู่ว่าติ
เพิ่นหมานอยู่แล้วมาหวยลาวเด้โอ้
ติ
เออ
เออ
หวยลาวเขาเจ้าถูกดีดี
โอ้เอาพี่น้องเอฟซี
แต่ว่าหวยใหญ่ก็มีบังแต่ว่าหวยยะหวยลาวถูกรู้
บ่ ถูกดูแม่นบ่ เขาเจ้าได้เขาเจ้าได้เรื่อยว่าติมื้อวานนี่คนหมานหลายแล้วว่าติ
เรื่อย แม่น
ป๊าดไปสันเจ้ไปจุดให้แหน่ พี่น้องเดี๋ยวเจ้เจ้าซื้อวางใด
มียายหนุ่ย
ฮะ
มียายหนุ่ย
ยายหนุ่ย เจ้หนุ่ยกำลังสิไปจุดธูปค่ะพี่น้องโอ้ยลมคักหลายเด้บัดที่นี่ แล้วเบิ่งแน่พี่น้อง ลมคักลมแน่เอาเจ้หนุ่ยเรากำลังสิจุดไหว้ปู่พะนะพี่น้องอ่ะเจ้หนุ่ยผู้เฝ้าได้เนี่ยผู้เฝ้าอยู่นี่ เฝ้าอยู่กับปู่กับย่าเฝ้าอยู่กับองค์ปู่อยู่นี่ประจำ เอาคือมีฮอดอันรถเด็กน้อย
เขาเจ้ามาลืมไว้
แม่ ผู้ใดลืมรถลูกรถเต้ามาเอาเด้อพี่น้องนี่ ผู้น่ะแล้วเบิ่งนะมาลืมฮอดรถลูกไว้มัน นอนบ่ล่ะลูกหมู่เจ้าอู้เข้าเจ้าจุดธูปไว้พร้อม เดี๋ยว
โอ้แสดงว่า มันสิมาอีกอยู่เพิ่นจุดธูปไว้
ตัวใดบุนี่บ่เพิ่นลืมไว้แต่เมื่อวานนี่
แปดแปด ข้างบนนี่ยังนั่น
โอ้ จักบ่แม่นบ่นั่นบ่
สองอันนั่นเป็นแปดแปดตัวนี่ นั่นยายแล้วว่าแล้วจุดธูปได้แล้วขอก็ได้อยู่ว่าซั่นไปสัมภาษณ์แล้ว
จังไปเฮ็ดชีพเล่าต่างหากตอนนี้เฮ็ดชีพยายหนุ่ยก่อน มาหาเจ้หนุ่ยเด้เจ้หนุ่ยผู้เฝ้าอยู่นี่เนาะ ผู้เฝ้าอยู่นี่เราก็สิได้ ปู่เราก็สิเบิ่งสิแยงลูกหลานตัวเอาปู่เอ้ย เจ้หนุ่ยเราไหว้ เด้อปู่เด้อให้โชคให้มัน เอาคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อทางช่องอนนท์ลูกอีสานค่ะ มันล่มแห้งค่ะพี่น้องค่ะมันล่มแห้ง
ได้มองตาส่วนโตดีแท้
ปาดมองตากเข่าตากน้ำแม่คือโพดแท้ แม่นบ่พ่อ เข่าปูตัวเนี่ย เข่าปู่องค์ดำตัวเนี่ย ได้หลายปันไดหมู่บ้านเนี่ย บ่ โอ้ เอาช่วงระยะเจ๊หนุ่ยเรากำลังจุดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเฮาไปถามเจ๊แล้วสะก่อนว่าเขาเจ้าจุดแบบใดจังใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
แม่จ้าเพิ่นว่าเขาฝันว่ากินกล้วย
เขาเจ้าเป็นองค์เป็นร่างมาบอกให้ไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝันซื่อๆจ้า
เข้าฝันผู้เพิ่นมาจุดธูปนี่บ่
จ้า
เพิ่นเพิ่นจุดแล้วเพิ่นวางได้ข่อยตันจะไว้ก่อนเจ้าสิหนีก่อนข่อย <laughs> ตันรถซะไปแล้วเรารวยที่พี่น้องพุ่นน่ะรถ <laughs>
เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นอยากกินกล้วยเพิ่นเสียสบายอยู่กล้วยนั่น
อันเพิ่นเพิ่นว่า บ่
อืม
กินน้ำเพิ่นก็เพิ่นกินกินน้ำแบบแบบแบบใส่แก้วบ่กินแบบใส่ขวดน้ำพวกน้ำเย็นน้ำหยังเพิ่นมากินใส่แก้วว่าซั่นเพิ่นเขาบอกเขาฝันนั่น
ติ
โอ
นั่นโอ้ยถ้าหยิบมานำจักหวีก็เฮาแล้วเนาะมาหันมื้อหน้ามาใหม่
้ บ่รู้เนาะ
มื้อหน้ามาใหม่จ้า
มื้อหน้าพุ่นแล้วมื้อนี้ก็ให้ซะก่อนแล้ว
เออ ข้อยว่าอยู่หยิบเอาหยิบเอาข้อยเว้าอยู่บางหันนั่นเพิ่นก็
จ้า
ให้
เพิ่นว่าสิ
ว่าอยาก
ซะก่อนละมื้อนี้
มาถวายเพิ่นสิกินกล้วยเพิ่นอยากกินกล้วยเพิ่นไปเข้าฝัน
นั่น
เพิ่น
เมื่อคืน
เพิ่นไปเข้าฝันไผเพิ่นก็สิกินนำผู้นั้นเพิ่นบ่ได้กินนำเฮาเด้แม่นจ้ะเพราะว่าคันเพิ่นสิเอานี่คือเพิ่นต้องไปหาผู้เพิ่นเพิ่นผู้ใดฝันก็คือผู้นั้นเอามา
เออเพิ่นก็อยากเพิ่นก็สิอยากได้เพิ่น
เพิ่นก็ถือทั้งเด็กลาวไทยว่าหั่น
ให้ บ่เขาเจ้าจุด้ธูปเอาบ่
นั่นโอ ยคือแน่นอน
แม่นจ้ะ
เจ้าจุดได้จักเทื่อบ่
จุดได้เทื่อหนึ่งหั้นมันได้ออกสี่โตมันบ่ได้ออกหกโต
<laughs>
มันไปออกสี่โตบ่ได้ออกหกโตแม่ซื้อ
เจ้าคนบ้านนี่บ่
แม่นจ้า
หาเทียพี่น้องเพิ่นอยากมาเพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นนั่นสิมาทางนี้หาเทียเพิ่นโทรหาเจ้าเจ้ามีเบอร์โทรบ่จำได้บ่เบอร์โทรเจ้าของ
จำได้อยู่จ้า
บอกเพิ่นแหน่หาเทียเพิ่นว่าอั่นไปทางใดล่ะเจ๊จั่งซั้นสิเพิ่นโทรหาแหม
จ้า
บอกเพิ่นแหน่เบอร์หยัง
ศูนย์แปดศูนย์แปดสองแปดเก้าแปดสองศูนย์แปดเก้า
เอาไหมเอาไหม
ศูนย์แปดสอง
อย่าอย่าเว้าไว้อย่าเว้าไว้ศูนย์แปดสอง
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
สองศูนย์แปดเก้า
สองศูนย์แปดเก้าเจ๊หยังค่ะ
ซื้อปุ๋ยจ้า
เจ๊ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะพี่น้องบ้านหยังก่อจ้านี่
น้ำจันน้อย
บ้านน้ำจันน้อยฮะเทียผู้ใดอยากมาหาปูปูหยังเพิ่นซื้อหยังนี่ปูหยัง
ปู่องค์ดำจ้า
ปู่องค์ดำเพิ่งจะเพิ่งจะบวงสรวงดิเนาะเจ๊เนาะ
จ้าเพิ่งบวงสรวงได้สสองเดือนสามเดือนนี่ล่ะจ้า
บวงสรวงปุ๊บเลขแตกสามศูนย์
จ้า
<laughs> แม่นบ่
แม่นเขาเจ้าถูก
เพราะว่าข่อยก็ได้มาเฮ็ดคลิปอยู่ดิเจ๊
เพิ่นเขาเจ้าถูกเขาเจ้าก็มาถวายอยู่มื้อมื้อเขาเจ้าลำมาละมื้อเขาเจ้ามาลำมื้อ
ได้มาอยู่เด้มื้อนั้น มาอยู่มื้อมื้อ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นฝันว่าอั่นเพิ่นฝันว่าอั่นเพิ่นไปขอกินกล้วย
ถวาย
คนทางใดบัดนี้ที่เพิ่นไปฝัน เพิ่นฝัน
บ้านนี่ล่ะจ้า
บ้านนี้แม่นบ่
แม่น
เอาเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดมื้อใดน้อเพิ่นสิขอมื้อ
เพิ่นว่ามื้อแลงมื้อละพ่อสิมาให้แต่เพิ่นซื้อกล้วยไว้แล้ว
ติ
อ้าวแสดงว่าเราสิจุดธูปอีกเดะนี่มื้อแลงแม่นบ่
แม่นนี่นะเขาเจ้านั่งอยู่นี่อยู่เอาอยู่หัวมุมโรงเรียนนี่แหมเห็นบ่นั่งคนนั่งมันหลายๆตามศาลอยู่หั่นน่ะ
โอ้ย
ติโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อ้ยสิไปแวะเพิ่นนะเทียเพิ่นให้คลิปคันเพิ่นบ่ให้คลิปข่อยเจ้าเบิ่งตัวเลขไว้เด้อข่อยสิมาหาเจ้าเบอร์โทรเจ้าข่อยมีแล้วเด้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซั่น
จ้า
เออข่อยตัวข่อยรอเอาเบอร์โทรเจ้าซื้อเด้ว่างั้นน่ะเนาะพี่น้อง
<laughs> จ้าจ้า
เอาเอาเอาขอบคุณหลายๆค่ะ เจ๊ปุ๋ยกับพี่น้องเจ๊ปุ๋ยคนสวย
จ้า
ขอบคุณมากมากนั่นบอกเขาเจ้า
แม่นั่นล่ะเขา
โอ้เราได้เขามาตากเขาอยู่หน้าปู
อ่อนซ้อนน้ำเนาะเบิ่งแหน่สะอ่อนเบิ่งแหน่
จ้ากลับแล้วจ้า
จ้า ขอบคุณมากมากค่ะ
โชคๆมั่นๆ
จ้า
อืม
<laughs> อารมณ์ดียิ้มหวานจุ้ยเลยผู้เห็นคลิปก็ได้
เอาพี่น้อง เอฟซี ค่ะอุ้ยแล้วเบิ่งแนวหุ่นน่ะเอาตอนนี้เจอันเรากำลังขออยู่จุดได้บ่ล่ะเจมันล่มปานนี่ไป <laughs> ในนี่จุดบ่ได้ติดตะเกียง
มันล่มมันล่ม
โอ้มันเปิดบ่ได้เลย
กูคนดูใส่แล้ว
ดำเด้เข้าไปข้างใน
บ่อืมเอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ รอสักครู่เมื่อกี้นี่เจ๊ปุ๋ยเราก็เว้าสู่ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะปู่เอ้ยลูกหลานได้เดินทางมาหาแล้วให้สามตัวโลดเด้อปู่เด้อให้สามตัวเลยเด้อค่ะเด้อสามตัวอืมรวยรวยกันสุผู้สุคนจ้ะ
ต่อสื่อเขาไทยแล้วเดี๋ยวนี้คนเบาต่อต่อหนาเขาออกข่าวเบาต่อหนาแล้วสื่อไทยนั้นบ่แม่นหน่อยๆแล้วเขาบอกเขาดังฮอดเมืองจีนแล้วสื่อเขาบ่แม่นหน่อยๆปังแล้วเขาก็เป็นราคาแล้ว
รอค่ะพี่น้องรอรอเด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นไปเข้าฝันแม่อยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นไปเข้าฝันว่าเพิ่นอยากฉันกล้วยว่าซั่นน้ำเพิ่นก็อยากได้ใส่แก้วเพิ่นบ่อยากได้ใส่ขวดเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่เป็นฉันบ่เป็นว่าซั่นพี่น้องคะอ่าผู้ใดสิเดินทางมาก็มาได้เด้อค่ะเด้ออยู่บ้านน้ำจันเด้อค่ะบ้านน้ำจันค่ะพี่น้องเอาเฮามารอตัวเลขนำเจ้เล่าจักหน่อยจ้ะเดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาพี่น้องย่างเบิ่งคลิปนี้ยาวเด้อค่ะเด้อพี่น้องคลิปยาวไปเลยค่ะเจ้เราไปหาหม่องจุดธูปอยู่อะถามคุณพ่อก่อนคุณพ่อได้หลายปานใด
โอเคครับ
เขาเนี่ย
โอ้เขากะผู้น้าหลายก็ได้หลายคือว่าล่ะแต่ว่าปีนี้น้าหน่อยก็ออกหลายเติบอยู่
บ่ แม่นบ่พ่อ
เก็บเครื่องต้องเครื่องพุ่นละ
ฝนมันดีฝนดี
ฝนดีหลายบ่พ่อ
ครับ
ฝนดีถือจักเที่ยบ่เลขฝันดีบ่
โอ้ย กับว่าบ่ฝันดอกแต่ว่าช่วงนี้โอ้หลายสิบปีแล้วเขาซื้อเลขนะ
บ่ เศร้าซื้อ
แมน
แต่ว่าหังคืดมักอยู่
คิดมักอยู่
ตัวใดงวดนี่คืดมักบอกพี่น้องเพิ่นแหน่คือ
กันมันซื้อกันสิซื้อสองปีกับสิบห้า
สองสี่ สองสี่กับสิบห้า
แมน
เลขเด็กน้อยบอกดิสิบห้าน่ะ
เอาจังหวะเด้อ
อ่า
อันนี้
สองสี่กับสิบห้าคุณพ่อ
แมน
เลขมักแม่นบ่พ่อ
แมน
พ่อหยังนี่ค่ะ
พ่อเทพครับ
พ่อเทพบ้านน้ำจันนี่เนาะพ่อเนาะ
แมน แมนนี่กันมาเฮ็ดเสเขาซอยตายอยู่นี่
เออ เตะเข่าน้ำกัน
แมน
มัก
ซอยซอยกัน
ซอยกันมักสิบห้ากับ
สองที
สองสี่
แมน
อ่าของคุณพ่อเทพเด้อพี่น้องเด้อคุณพ่อเทพอุ้ยเหลือเบิ่งเล่าเหตุงาน
ตอน
มา
ตอนเพิ่นเอาพญานาคมาที่แรกนะ
ค่ะ
เพิ่นน่ะว่ามือวันที่ตัวไหนเราก็มีที่ป้ายตั้งอยู่หั่นนะ
ค่ะ
บาดนี้สิไปสิไปก้มซองสิล้มเลยเลยล้มลงเลยเด้
ป้ายพญานาคนั่นบ่ค่ะโอ้
แมน ก็แทนที่ก็บ่มีลมแหมเป็นหยังคือลมคือบ่อยากให้เฮาบ่ายบ่ซะเด้บ่อยากให้เฮาจับแยกเบิ่งบ่ซะเด้
เออ เออ โอ้ล่มลงเลยอย่ามาจับกูสิว่าดิเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นบ่ว่า
มึงอย่ามา มึงอย่ามาจับกูสิว่านั่นล่ะ
เออ แต่ที่แน่ๆนี่คือสองสี่กับสิบห้า
แม่น
คุณพ่อหยังพ่อเทพ
แม่น
คุณพ่อเทพเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ว่าอันอันนี้มันกับ ก็เสียอยู่
เสียบ่พ่อ
เสียอยู่
คือเสียเป็นจังไดคือเสีย
แต่ว่า กับผู้ใดมาก็ถือผู้ใดมาก็ถือแหม
ขอแต่ให้มา
แม่น
ขอแต่ให้มาพี่น้องผู้ใดมาก็ถือผู้ใดมาก็ถือขอแต่ให้มาว่าซั่นว่า
แม่น
พ่อเทพแล้วว่าเนาะเอา บ้านบ้านน้ำจันนี่อยู่อำเภอหยังพ่อ
อำเภอเสครับ
อำเภอเส
ร้อยเอ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่น
จ้าบึงเกลือค่ะพี่น้อง
เฮ้ย มันบ่ด่าก่อนเจ้าอยู่บ่พ่อใหญ่
บึงเกลือค่ะพี่น้องค่ะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ต่อเพิ่นเจ้าบ่ได้คืน
พ่อเทพเพิ่นว่าเสืออยู่ว่าซั่นผู้ใดมาขอก็ให้ผู้ใดมาขอก็ให้ว่าซั่นเอาพี่น้อง
เฮ็ดแต่ว่า
เอฟ ซี กะใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะปู่องค์ดำมื้อนี้ลมแห้งพี่น้อง ขากล้องก็บ่ได้เอามาบัดที่นี่ ลมแห้ง พ่อเทพเล่าให้ สองสี่กับ
แม่นคัน
สิบห้าว่าซั่นว่าแล้วว่ามักกะจัดโลดว่าซั่น
ว่าตามหลัก ซื้อเลขคือบ่ซื้อ สองตัวสามตัวเด้
ซื้อจัก
สามตัวซื้ออยู่แต่ว่าซื้อซื้อซื้อเดียวเดียวสองตัวจังซี่แหมคือซื้อตัวเดียวนั่น
ซื้อตัวเดียว
แม่น
คนใจนักแน่น
อืม
อืม
เว้ยแต่สมัยตะกี้นั่นบ่
เออ
คิดว่าสิซื้อตัวใดแต่อันเพิ่นบ่ทันอยู่
ห้วย จ้า
คิดว่าสิซื้อตัวใดถูก
โอ
โอ้้แค่คิดซื่อๆก็ถูกแล้ว
นั่นเห็นว่าคันสิเฮ็ด
แม่น ซื้อทองแต่ตะกี้ร้อยละหกสลึงแม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ <laughs>
ซื้อถือ
อืมพี่น้องเอฟซีค่ะ
แต่ว่าสมัยซุมื้อ
ลมแห้งค่ะโอ้ เจ้แล้วจุดตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วอีหยังก็เจ้ โอ้ย่านมันล่ม เอาค่ะพี่น้อง
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
อุ้ยแปดมาแล้ว โอ้ยอึบโอ้ยเจตู่ขออนุญาตนั่งเด้อปูเด้อ พี่น้อง นี่คือธูปเฮา เจแล้วจุดแล้ว จุดธูปปู่องค์ดำ เจมาพี่เจเฮามานั่งพี่อยู่ไสล่ะ แปดมาแล้วเจ เพิ่นนั่น เพิ่นให้ตั้งแต่ลาวว่าติ ไทยก็ให้คือกันลาวก็ให้มือเจตู่มามือนั่นเพิ่นให้ไทยเด้ แปดมาแล้วหนึ่งตัวค่ะพี่น้องคะสำหรับ เจแล้วจุดไว้เนาะ อ่ะพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อ ยังรอตัวที่สองที่สามที่สี่ ห่วยบ่มีสี่ตัวดิมันมีสามตัวเท่านั้นเด้ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ยังรอตัวที่สองที่สาม สำหรับปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะพี่น้องปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานเด้อปู่เจเราจุดให้แล้วนี่ เออปู่ปู่ปู่แปดดินี่ พี่น้องเห็นบ่น่ะ เออเป็นเลขแล้วค่ะ จือบ่ พี่น้องปู่เพิ่นสิให้อีหลีตัวน่ะ เดี๋ยวเด้อทางช่องเกตู่เบิ่งก่อนนี่เอาแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอดูก่อน อืมแคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวเจตู่สิถ่ายรูปไปอีก โอ้ยสามแปดพี่น้องสามแปดยังวะตัวที่สามเจยังสามแปดยังวะตัวนี้บ่ชัดบันได เอา สามแปดแล้วแต่บ่รู้ว่า แปดน่ะชัดแปดชัดว่ามันศูนย์บ่ฮึพี่น้อง เอาเฮาก็มารอรุ่นตัวนี้คือเก่าพี่น้องรอรุ่นลองเบิ่ง ตัวเลขธูปนี่เพิ่นสิให้ถูกบ่ ให้ตรงกันบ่เดี๋ยวเจตู่สิขอภาวนาขอขึ้นธูปซะก่อนเด้อ ให้อยู่องค์อยู่ล่างเพิ่นขึ้นส่วนใหญ่คันเห็นอยู่องค์อยู่ล่างล่างเพิ่นนี่บ่บ่แม่นว่าสิบ่ได้เด้พี่น้องได้หลายเด้ กล้าซื้อบ่แค่นั้นล่ะค่ะ เลขแปดล่ะค่ะอยู่องค์เพิ่นน่ะเจตู่มองเห็นแต่ว่าตอนนี้คือ รอสะก่อนรอเลขธูปสะก่อนเนาะค่ะเนาะรอเลขธูป รอตัวที่สองที่สามก่อน แล้วเราจังค่อยไปเบิ่งเลขอยู่องค์เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องว่าสิตรงตรงกันบ่ ว่าสิตรงกันบ่แปดสามอีหลีติน่ะ แม่นบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ล่มหลายข่อยจะมาทรมานแถละปู่บัดที่นี่ แปดหกค่ะพี่น้องอืมรอตัวที่สามเด้อค่ะเด้อตัวที่สองมาแล้วคือหกค่ะ แปดหกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะคือคือเป็นโตจังสั่นเนาะบัดนี้เนาะสิเป็นเลขหยังเนาะ ปู่เอ้ยขอให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้หมานเด้อปู่เอ้ย แปดหกแปด แม่นบ่พี่น้องรอสักครู่ยังบ่ทันได้ว่าเด้อแต่ว่าที่แน่ๆคือเจตู่เห็นแปดอยู่องค์เพิ่นนี่ล่ะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้แปดหยัง ปู่องค์ดำ ขอเพิงบุญบารมีเนี่ยเด้อพ่อเด้อมาขอคลิปให้กับ เอฟ ซี เพิ่นคลิป ตัวเลขแนวทางก็ขอให้เพิ่นได้โชคได้หมานให้เพิ่นได้รวยได้ปัง แปดหกแปดแม่นบ่พี่น้องโอ้ยมันได้แต่แปดหกมันเบิ่งบ่ชัด ถ้าดูไม่ชัดเราก็ไม่กล้าเอาแม่นบ่ค่ะ ที่แน่ๆคือแปดหกอ่ะ แปดหกนี่อาจจะเป็นเก้าหกก็ได้นะคะพี่น้องคะแปดหกนี่อาจจะเป็นเก้าหกก็ได้ แต่สำหรับตัวที่สามนี่คือสิบ่ได้วะเบิ่งทรง รอสักครู่สงสัยเพิ่นให้สองตัวบ่เหรอ สงสัยเพิ่นให้สองตัวค่ะพี่น้องคะ รอสักครู่ค่ะพี่น้องรอสักครู่นั่นใหม่หมดแล้ว เห็นแต่แปดหกหรือเก้าหกแค่นั้นค่ะพี่น้อง เออเก้าเก้าหกพะนะเก้าแปดแค่นั้นล่ะแปดหกกับเก้าแปดแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง ตัวที่สามบ่ได้ค่ะพี่น้องคะตัวที่สามไม่ได้นะ มีแค่นี้เองได้แค่นี้เองค่ะพี่น้องคะอืมเออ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 โอ้ยธูปไฟธูปดิพี่น้องเดี๋ยวนี้เนี่ยปิวมาโอ้ยได้สองตัวอีหลีพี่น้องได้สองตัวอีหลีหกแปดแปดหกค่ะพี่น้องได้สองตัวเด้อค่ะเด้อสำหรับปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะรวยรวยจ้าพี่น้องอ่ารวยรวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เดินทางเข้ามามาหอดมาพ้อแล้วก็มาแวะมาทักทายกันสะกอนกับเจตู่พารวยหรือว่าอานนท์ลูกอีสานเนาะค่ะเนาะทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ <coughs> ก็มาทักทายกันก่อน
ได้แล้วบ่ได้ตัวเลข
ได้ <coughs> ได้สองตัวได้แปดหก
แปดหก
กับเก้าแปดนั่นล่ะ <coughs> อวยหัวขึ้นนั่นนั่นนั่นไปแล้ว
โอ้ได้แปดหกนะคะได้แปดหกนะคะใช่ละ
<coughs> ได้แปดหกแต่ว่าเห็นเลขอยู่องค์ปู่อยู่
บ่
<coughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
ดี
ขึ้นธูปก่อน
โอ้นั่นบ่มันแตกบ่
แม่นแตก
โอ้มันแตกแต่ว่าอุ้ยแตกด้วยนะ
แปดแปดหก <coughs> ได้แปดหกหก
อืม
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้เอ้ยเก้าแปดก็ได้
อืม
ว่าเก้าหกนี่เว้าดูดูดิ
เก้าแปดหรือหกแปดก็ได้เนาะ
อืมเอาพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน
โอ้มันแตกมันแตก
โชคโชคมันหมานร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะเด้อ
ทูบแตกทูบแตก ทูบแตกจะมาได้หกแปดหกแปดแปดเป็นเก้าแปด
หกแปดแปดหกค่ะพี่น้องคะอ่ะ
พันหก
โอ้ยมันล่มหันใจกับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ยว่าทีนี้
เนี่ย
ล่มคักล่มหลายแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะอยู่องค์ปู่ผู้หรือว่าผู้ใดเห็นตัวใดคอมเมนต์มาในเด้อค่ะเด้อเจ๊ตู่เห็นเลขแปดค่ะพี่น้องคะเบิ่งจังหนึ่งคือสามแปดแต่ว่าโตสุดท้ายบ่ชัดค่ะพี่น้องคือสิเป็นสามแปดหกกับบ่จักเพราะว่าเลขธูปปู่ให้หกแปดหรือว่าเก้าแปดเนาะค่ะเนาะอ๋อบัดนี้บัดตอนนั่งอยู่ที่แรกเห็นอย่างงามเลยบัดนี้เห็นแปดตัวเดียวแปดอย่างน้อพอเอ้ยแปดอะไรเอาที่แน่ๆก็คือหกแปดหกหกแปดหรือว่าเก้าแปดแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเลขธูปปู่องค์ดำนะคะ